สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Genshin Impact นะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับหมอไปคนดีคนเดิมนะครับทุกคนเพิ่มเติมคือมีงูอยู่ตรงคอนะครับคือเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับใน Genshin นะครับ แล้วตัวนี้นะครับทุกคนผมจะมาจัด combo นะครับไปตีบอสนะครับทุกคนก็คือฝั่งขวานี่เลยนะครับ มีตัวละครอยู่4ตัวมีหมอไปของเรานะครับมีการยูแล้วก็มีซิงชิวนะครับตัวสุดท้ายนะครับเคอร์ชิงนะครับทุกคนซึ่งเล่นกับธาตุไม้ได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ผมเอาซิงชิวมาด้วยนะครับนี่ตอนนี้เลยนะครับ นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นทีมของเรานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปตีบอสนะ แล้วผมพามาดูตัวละครนะครับผมบอกเลยว่าตัวละครแบบเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนดูดิตัวละครเยอะมากเดี๋ยวอย่างนึงนะครับทุกคน artifact เนี่ยอันนี้ก็สำคัญนะ artifact ก็คือแบบ artifact ของผมมีก็แบบดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับผมมีสีทองอยู่อันเดียวนะครับแล้วมีสีม่วงและมีสีฟ้านะครับถ้าเราจะเปลี่ยนอ่ะเราก็เปลี่ยนได้แต่ว่าผมอยากได้ artifact ที่มันดีๆนะครับ ตอนนี้ผมมีสีทองอยู่อันเนี้ย <laughs> มีสีทองอยู่อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปฟาร์มนะครับทุกคนตัวที่ผมจะไปฟาร์มนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับตัวไฟก็คือบอสไฟตัวนี้นะครับทุกคนเราอาจจะได้ artifact อันนี้นะถ้าเราดวงดีนะครับทุกคนแล้วเซต combo วันนี้นะครับผมจะไปจัดการน้องนะครับไอ้น้องว่าสั้นคือเซต combo ของผมนะครับจะชนะธาตุไฟนะครับก็คือธาตุไฟเนี่ยจะแพ้น้ำแพ้น้ำแข็งหรือว่าแพ้สายฟ้านะครับ ก็คือผมจะเอา3ตัวมาเลยแล้วก็หมอไฟนี่คือตัวของผมเองนะครับเอามาฮิวอะไรอย่างนี้นะครับ ยังไงบอสไฟก็แพ้น้ำอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนผมก็เลยจัดอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าทุกคนไปเจอบอสน้ำแข็งหรือว่าบอสน้ำอะไรเงี้ยทุกคนก็จะจัดเซตอื่นไปนะครับ แล้วแต่ทุกคนจะประยุกต์ใช้เลยก่อนจะไปตีบอสนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาแวะเก็บดอกไม้แห่งความมั่งคั่งก่อนนะครับทุกคนนี่เลยเราจะได้ของรางวัลประมาณนี้นะครับ นี่ระหว่างทางโอเคนะครับทุกคนถ้าเราเดินไปนะครับเราก็จะเจอประมาณอย่างนี้นะ เราจะมาตีนะครับคือมันเกิดเรื่อยๆนะอันนี้แต่ว่ามันก็มีจำกัดของวันของมันอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวจะมาตีเลยถ้าเราจะรับกล่องอันนี้นะครับเราต้องใช้เสี้ยวพระจันทร์นะครับ20เที่ยวเลยนะ เรามีอยู่133แล้วทุกคนยังเยอะยังเยอะมาน้องจัดการหน่อยละกันขอแวะหน่อยเฮ้ยธาตุไฟอ่อไฟว่ะทุกคนโอเค แล้วเจ้ากันอยู่ยิงไปก่อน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 แล้วเราก็จะเอาเครื่องจริงนะครับวาวเข้าไปตีแล้วเราก็จะเอาซิงชิวนะครับกระโดดนะครับกระโดดออกมา <laughs> กระโดดออกมาตีนี่โอ้โหอย่างแรงอะทุกคนแรงมากดูดิดูดิโอ้โหแค่ตัวเดียวก็ชนะแล้วมั้งเนี่ยมันง่ายมากนะครับตรงนี้เอาสายฟ้าเหรอสายฟ้าเหรอสายฟ้าเหรอน้อง สายฟ้าเหรอนี่สายฟ้าตีตีตีปึ๊บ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 โอเคกันอยู่มายิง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 มันจะเกิดไปเรื่อยๆนะครับมันจะเกิดไปเรื่อย แล้วสามารถแบบกดยิงค้างก็ได้นะผมชอบมากเลยอะตัวธนูอะจริง ยิง ตุ๊บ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 เมียติแล้วนะครับตอนนี้เขายิงไม่ใช่ยิงเนี่ย <laughs> ฟันปั๊บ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 ปิ้วโอเค เฮ้ยตัวธาตุไฟนายจะทึกเกินไปแล้วนะนายจะทึกเกินไปแล้วนายจะทึกเกินไปแล้วนะ หมาอันนี้แวะระหว่างทางนะครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปตุยบงตีบอสหรืออะไรอย่างงี้นะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยดิมาดินี่แตกหมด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  นี่ จบนี่นะครับทุกคนมันก็จะมีหีบสมบัติให้เรานะครับทุกคนระหว่างทางถ้าทุกคนเห็นก็มาแวะได้นะครับ อันนี้คือแบบว่าคูณ2เหรอเอาไปสิทุกคนคูณ2เนี่ย <laughs> โอเคได้ของมาแล้วเฮ้ยอะไรอะผมกลับมาเล่นเกมนี้ที่ไรนะครับผมก็สนุกทุกทีเลยนะครับทุกคนยิงซึ่งเกมนี้ก็จะมี quest มีเนื้อเรื่องด้วยนะครับถ้าคนดูใน map นะครับก็จะมีบอสอยู่หลายตัวเลยแล้วก็มีเนี่ยที่เราไปตีเมื่อกี้นะครับดอกไม้แห่งความมั่งคั่งนะครับทุกคนนี่ก็จะอยู่แถวๆนี้แหละไม่ใช่แถวๆนี้เนี่ยคืออยู่ทั่ว map เลยแล้วก็อันนี้คือ quest รายวันนะทุกคนต้องทำนะอันนี้คือทุกคนต้องทำจริงๆนะครับ quest รายวันเดี๋ยวผมพาทำดูผมพาทำนี่ผมชอบหมอไปอย่างนี้นะครับทุกคนเรากด skill E ไปใช่ไหมแล้วเราก็เอาตัวที่แบบว่าเลือดลดนะครับเนี่ยฮิวเต็มแล้วเย้โอเคเหมือน quest จะอยู่ข้างล่างนะ ว้าวฟึบโอเคนี่นะครับทุกคนท้าทายความสำเร็จนะครับทุกคนเราต้องมาปกป้องอันนี้นะห้ามให้ศัตรูเข้ามาในนี้เด็ดขาดเลยนะครับทุกคนเข้าใจว่า มอนเวล45ได้อยู่นะถ้าไปเล่นไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้อะ ulti ไปเลย ปักเรียบร้อยครับเหมือนจะมีอีกฝั่งหนึ่งปะเฮ้ยไม่มีนี่ไงนี่ไงนี่ไงชุดแรกไปแล้วชุดแรกไปแล้วชุด2ต่อเฮ้ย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 น้อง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 ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นไว้ใจเย็นไว้กันอยู่เอาเลยน้อง ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยแล้วต่อไปเรื่อยแล้วต่อไปเรื่อยแล้วต่อไปโอ้โหตียังแรงอ่ะตีแรงมากทุกคนคือแบบว่ามีธาตุน้ำแข็งแล้วก็มีธาตุน้ำนะครับเปะอยู่อ่ะแบบโอ้โหอย่างแรงอ่ะ อะไรน้องจะไล่มนอะไรจะไล่มนอะไรโอ้โหเฮ้ย3/3ทุกคน3/3แล้วเคสรายวันมันง่ายนะมันง่ายมันง่ายทุกคนมาทำนะครับแล้วจะได้เอา Primogem นะครับทุกคนไปเปิดกาชานั่นเองนะครับ อุ้ยได้เยอะนะผมบอกไว้ก่อนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าได้เท่าไหร่นะนี่ทุกคนเราได้แบบ10เลยนะ เราเล่นวันนึงก็คือแบบ5เคสแล้วก็ได้50แล้วนะแล้วเก็บไปเรื่อยๆนะครับดองไปเรื่อยๆทำอะไรกันนะทำอะไรกันทำอะไรกันเฮ้ยทำอะไรกันเฮ้ยยิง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 ปิ้ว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  ปิ้ว ยิง ไอ้มันจบจบไปให้มันไอ้มันจบจบไปได้ไหม เรียบร้อยครับฮ่าสำเร็จครับนี่ทุกคนเราได้มาแล้วนะครับ Primogem ของดีนะครับทุกคนต้องเก็บสะสมไว้นะอันเนี้ยถ้าเราอยากได้ตัวอะไรเราก็ได้เว้ยแต่ตอนนี้ผมมีอยู่300เฮ้ยผมมี300เหรอเหมือนเราจะซื้ออันนี้ได้หนึ่งอันนะ <laughs> ว้าเรามาเปิดกาชากันดีกว่านะครับแบบเรามีเท่าไหนแล้วก็เปิดเท่านั้นเนาะเรามี2อันใช่ไหมแล้วก็อันนี้ได้อีก1อันโอเคเรามีอยู่3อันนะครับแต่จริงแล้วเปิดเป็น10อันน่ะคุ้มนะครับตอนนี้ครับหมอไผ่มาให้เราสุ่มด้วยแต่ว่าเรามีแล้วไงทุกคนแต่ว่าเราสามารถเอาไปอัพเป็นแบบดาวได้นะ ผมลองดูนะครับ3อัน3อันโอเคอันแรกเกลือเฮ้ย ก็ไม่เกลือนะก็ไม่เกลือนะก็ได้นะก็ได้นะก็ไม่เกลือนะ อันนี้เกลือของแท้ <laughs> อันที่สามครับทุกคนอย่าไปหวังอะไรเยอะนะอย่าหวังอะไรเยอะโอ้โหผมพูดแบบตรงข้ามเพื่อที่ผมจะได้ไงโอเคนะครับทุกคน มดในเวลาอันสั้นนะครับแล้วก็ map เขาใหญ่มากเลยนะก็คือแบบดูดิผมมาตรงทะเลทรายอ่ะขนาดผมมาตรงนี้แล้วนะผมสำรวจไปแค่ 1% 1% โอ้ my goodness โอ้แล้วก็ตรงข้างล่างนะครับก็จะมีเมืองมีอะไรนะครับทุกคนดูดิผมอยากไปมากเลยนะเมืองข้างล่างเนี่ยแบบ อยากไปมากแล้วผมเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมจะปลดให้หมดเลยผมบอกเลยนะครับผมจะไปทุกที่ดูดิผมยังไม่ค้นพบแบบเยอะมากเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีแบบว่าเป็น quest โลกหรืออะไรเงี้ยนะครับถ้าใครจะทำ quest นะก็ทำได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองไป quest โลกตรงนี้ดูนะครับทุกคน มาดูว่าผมจะได้ quest อะไรนะครับ เขาอยู่ข้างบนอ่ะไอ้ลงมาได้ไหม <laughs> ไม่อยากขึ้นไปอ่ะลงมาได้ปะ เราปีนป่ายได้หมดเลยนะทุกคนถ้าคนอยากปีนอ่ะไปขึ้นไปแล้ว หวัดดีครับอ้าว ฟังนู่น <laughs> ดูแบบผิดเหมือนจะเป็น quest ของแรนนะครับเอ้ยหัวหน้าสาขากิวเลยโลโทษกดผิดโทษครับโทษครับคำขอพวกนี้อีกแล้วเหรอคุณเองเหรอฉันก็แค่เห็นที่กิวรับคำขอทุกวันก็แค่นั้นเองแต่คำขอพวกนี้มันอะไรสักโห แรงอยู่นะก็เขาก็อธิบายของเขาไปนะครับทุกคนถ้าใครอยากเสพนะเรื่องหรืออะไรในเรื่องนะครับผมบอกเลยว่าเนื้อเรื่องแบบเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนน่ะจริงให้ฉันจัดการเองเข้าใจไหมให้ฉันจัดการเองเข้าใจปะ quest ใหม่นี่นะครับทุกคนงานทั้งหลายของกิลด์ของนักผจญภัยนะครับนี่ถ้าใครอยากรู้นะครับว่า quest หลักหรือ quest รองของเรานะครับมีอะไรบ้างนะครับก็มาดูทางซ้ายบนตรงนี้ได้นะครับ เรากดเข้ามาเลยแต่ว่าตอนนี้เหมือน quest เทพเจ้าของผมนะครับจะทำยังไม่ได้นะ เนี่ยบทสลับจากสอนนะครับอันนี้ก็จะเป็น quest หลักนะครับทุกคนเนี่ย quest 1 quest 2อะไรอย่างงี้โอเคเดี๋ยวผมจะนำทางไปนะครับที่ผมรับมาเมื่อกี้นะทุกคน อยู่ตรงนี้เหรออ้าวได้เล่นดีอย่างงี้โอเคผมยังไม่ได้ปลดที่ว่าแบบใกล้ๆเลยนะครับผมว่าเดินไปก็น่าจะถึงแล้วมั้งเฮ้ยผมว่ามาตรงนี้น่าจะใกล้กว่านะ <laughs> คือเราแบบอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็ warp ไปก็ได้เลยนะ มันสะดวกสบายมากเลยนะครับผมบอกเลยสวัสดีพี่ๆเหล่าทหารขอตัวผมพอไปก่อนนะครับเฮ้ยผมเป็นหมอเองนะครับผมหมอไปนะครับสุดหล่อนะครับในเรื่องของหมอนะครับหมอเนี่ยเป็นคนที่แบบเป็นหมอนะแต่ว่าตัวเองป่วยนะครับทุกคนจะได้ยินเสียงหมอไอตลอดนะครับถ้าทุกคนได้เล่นตัวหมอนะครับ เขาบอกว่าเหมือนเขาจะให้เราปรับ stone ไฮนะครับทุกคน เราต้องหาใครเจอนะครับเราหาเขาไม่เจอเลยอ่ะเขาอยู่ตรงไหนนะ เหมือนเขาจะเป็นธาตุดินใช่ไหม ขอตัวหน่อยนะครับขออนุญาตยิงนะครับนับ3นับ2 นับ 1นะครับ ฮ่าฮ่าขอเลยละกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ เราก็ไม่ได้ถึกอะไรดิฮะเราก็ไม่ได้ถึกอะไรดิฮะเราก็ไม่ได้ถึกอะไรดิมาสิโอ้โหเสียงร้องเมียวเมียว เฮ้ยเมียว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 แปลกๆว่ะเฮ้ยตัวยังใหญ่เองร้องเมียวเมียวเหรอน้อง ไม่ร้องโฮปีบเหรอ มาปึ๊บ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 เขาแบบเขาอ่อนแอมากเลยอ่ะ ให้เรามาปรับอะไรเนี่ยให้เรามาปรับอะไรปั๊บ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  เรียบร้อย ฮ่าฮ่า เรียบร้อยแล้วครับทุกคน quest ที่เรานะครับเมียว <laughs> อ๋อเฮ้ยแมวอยู่นี่โอ้ แมวประหลาดอยู่ตรงนี้โอ้แมวเมียวนี่ก็คือแมวตัวนี้ปะใช่ใช่ใช่เอ๊ะทำไมแมวน้อยมาอยู่ตรงนี้ได้เสียงร้องเมื่อกี้เป็นเสียงของมันนั่นเหรอใช่เมื่อกี้ผมนึกว่าแบบไอตัวที่เราสู้เมื่อกี้เมียวเมียว <laughs> เมียวเมียวน้องเป็นแมวสีเทาหายไปได้ป่ะแลนเคยพูดถึงคำขอที่ให้ตามหาเจ้าแมวนี่นะหรือว่านี่จะเป็นแมวตัวนั้นรู้สึกจะชื่อแอสหรืออะไรสักอย่างนี่แหละอ๋อเป็นแมวของเขาเหรอผมว่านะไม่นึกเลยว่าจะมาเจอกันที่นี่ ผมก็ไม่รู้นะครับทุกคนโอเคเรามาเจอเหมียวอะแล้วก็เมียวเมียวตามนะครับ <laughs> พาแอดกลับไปหาเรียนนะครับทุกคน เรียนก็อยู่ตรงนี้แต่ว่าเราจะว่าไปตรงนี้ เนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนนี่นะมันจะมีแบบสีทองให้เราไปนะถ้าเราแบบว่าทำ quest เสร็จนะ อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ <laughs> จะจิ้มตายอยู่แล้วคุณป้าบสโตนหายได้แล้วหรอได้แล้วครับพี่ผมแบบสุดยอดอยู่แล้วลำบากเลยนะอ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมมีแมวมาให้พี่ด้วยนะครับเมียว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 เห็นแมวแล้วคิดถึงบักเกอร์เลย <laughs> แมวตัวนี้คือน่าจะเป็นแอดรอเดี๋ยวนะจะขอหาคำขอแผ่นนั้นก่อนอ๋อเหมือนแบบว่ามีคนมาประกาศหาอ๋อ ตรงกับที่บรรยายไว้จริงๆด้วยเอ้าผมว่าใช่ว่ะเราไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะน้องดื้อเหมือนบักเกอร์เลยว่ะ <laughs> ดื้อจัดโอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยเย้ เราได้วัตถุดิบมานะครับไม่ใช่วัตถุดิบวัสดุนะครับทุกคนระดับพรสวรรค์โอ้ไม่สกอตกูได้ตังค์มา20,000ผมชอบนะครับทุกคนก็คือแบบธรรมชาติดีทุกคนดูดิแล้วแบบเราอยากทำเคสอะไรแล้วก็แบบเดินไปนะหรือว่าเราอยากคุยกับใครนะครับเนี่ยเช่นคุยกับคนนี้นะครับแล้วก็คุยนะ เธอย่าอยู่ๆก็มาพูดเซกได้ไหม ขอโทษครับ <laughs> ผมขอโทษได้ไหม ผมไปก่อนนะครับผมขอโทษครับ <laughs> แล้วเมืองนี่คือแบบสวยมากนะคือแบบทั้ง map อะทุกคนคือสวยทั้ง map เลยนะถ้ามีเกมไหนเกมนึงนะครับที่ผมจะเข้าไปแล้วแบบว่าอยู่ในโลกนั้นได้ผมจะเอาเกม Genshin นี่แหละดูดิดูบ้านดิอย่างสวยทำอะไรกันอะ กระโดดนะกระโดดด้วยโดดด้วยโดดด้วยโดดได้โดดได้ไหมโดดได้ไหม <laughs> และเกมนี้นะครับทุกคนผมเคยเล่นมาก่อนบ้างแล้วนะแต่ว่าไม่ได้เล่นบ่อยๆนะครับทุกคนเพราะว่าแบบเกมแบบเยอะมากนะครับเยอะแบบเยอะมากๆเลยอ่ะผมก็เจียดเวลานะครับมาเล่นบ้างนะครับผมบอกเลยผมจะเปิดให้หมด map เลยนะครับโอ้โหคือในเรื่องเยอะมากแผนที่ก็ใหญ่โอเคเดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลยดีกว่านะ บอสไฟนะครับทุกคนถ้าใครอยากจะจัดทีมนะจัดแบบผมได้นะครับทุกคนบอสไฟแพ้น้ำแพ้น้ำแข็งนะครับแล้วก็จะแพ้สายฟ้าด้วยนะครับ เนี่ยถ้าเราจะข้ามไปเขาอีกลูกนึงนะเราก็จะแบบว่า แบบบินไปก็ได้นะแต่ว่าบอสตอนนี้อยู่ข้างล่างตรงนี้เองนะครับตัวพร้อมใจพร้อมเราทำได้มาอย่าลืมนะครับเอาตัวชนะทางธาตุมาด้วยนะทุกคนจัดทีมให้ผมก็ได้นะถ้าทุกคนแบบว่าอยากจัดนะครับ หวัดดีโอเคเราจัดเลยละกันเราจัดเลยนะครับเราจัดเลยโอเคปึ๊บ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 รอกันอยู่มา เปิด ulti ใส่ปึ๊บปึ๊บปั๊บแล้วเราก็ยิงนะครับเขาจะมีเกาะอยู่ตรงข้างล่างนะทุกคนเรายิงเกาะด้วยก็ได้นะยิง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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมอไปมาครับหมอไปมาครับเพื่อฮิวแล้วก็จะกดโล่นะครับทุกคน ตีตีไปตีไปแล้วผมก็จะเอาเครื่องชิงนะครับตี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 สิงชิวสิงชิวสิงชิวตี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  เอ้ยเลื่อนรถหน่อยก็ได้เพื่อน นี่ โอ้เฮ้ยเลื่อนรถเยอะเลื่อนรถเยอะโอ้แรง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 อันนี้แรงนี่แรงมากนี่แรงมากโอเคเดี๋ยวเจอน้ำหน่อยวะล่ะเจอน้ำหน่อยวะล่ะดูดิทุกคนแป๊บเดียวครึ่งหลอดแล้วนะแป๊บเดียวครึ่งหลอดแล้วนะธนูยิงยิงไปยิงไปครับยิงไปหมอไปตีไปครับโอเคซิงจิวซิงจิวตีผมว่าซิงจิวเนี่ยทำ damage ได้เยอะมากเลยแล้วผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยนะครับซิงชิวอะซิงจิวยูอีซิงนี่ห้วนไซฮะอะไรนะแปลกๆว่ะ <laughs> ไปแข็งไว้ก่อนน้องจงแข็งเอ้ยไม่ใช่เราแข็งให้มันแข็งดิเฮ้ยตีตีตี เอาน้ำมาดับไฟหน่อยไฟมันแรงเกินไปผมไม่หลบด้วยผมบอกเลยผมไม่หลบนะครับผมเล่นแบบไม่หลบนะครับเพราะว่าแบบเขาทำอะไรผมไม่ได้นะครับ ulti ไปเคยยิง การอยู่ยิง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  skill E ยิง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  ต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อย แค่กันอยู่ผมว่าก็น่าจะชนะแล้วนะตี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  ปึ๊บ หมอไปปิดฉากหมอไปปิดฉากถึงจะแพ้ทางแต่ก็ได้อยู่ ปิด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  ปิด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 โอ้ปิดยากปิดยากแต่ละไงแต่ละไงแต่เราจะปิดแต่เราจะปิดอยากให้หมอไปปิดให้หมอไปปิด ลดทีละนิดทีละหน่อย โอเคก็ skill E ไปปุ๊บปุ๊บโอ้มันก็มีเกาะมีเกาะโอเคหมอไปเองไม่ต้องปิดแล้วให้คนอื่นปิดเถอะให้คนอื่นปิดเถอะง่ายกว่าเยอะโอเคมาดูนะครับว่าของที่เราจะได้จะมีอะไรบ้างนะครับทุกคนโอเคใช้ซีพระจันทร์นะครับในการเปิดนะครับเรียบร้อยนะครับคุณได้รับนะครับทุกคนเราจะได้วัตถุดิบฝึกฝนตัวละครมานะครับทุกคนก็คือเราจะอัพตัวไฟได้นะครับอันเนี้ยถ้าใครแบบอยากอัพตัวไฟนะก็มาหาได้นะครับบอกเลย drop จากบอสตัวนี้นะครับซึ่งมันดีมากนะถ้าคนจะมาฟาร์มนะครับเอาเซตนี้ไปเล่นได้เลยนะครับเพราะว่ามันแพ้น้ำแล้วทุกคนนะครับมาผจญภัยไปพร้อมกันได้นะครับทุกคนใน Genshin Impact นะถ้าใครอยากเล่นนะครับก็โหลดมาเล่นได้นะครับทุกคนเล่นได้ทั้งในคอมแล้วก็โทรศัพท์เลยนะ แล้วถ้าใครแบบว่าอยากโหลดเลยก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บๆบ๊ายบาย <laughs>